สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาของการสร้างตราสินค้านะคะ ในเรื่องของ หลักการสร้างตราสินค้ากันนะคะ มาดูจุดประสงค์ ของเราก็คืออธิบายความหมายและลักษณะของตราสินค้านะคะ อธิบายความสำคัญของตราสินค้า สามารถบอกหลักการของการสร้างตราสินค้า แล้วก็สามารถเขียนองค์ประกอบแล้วก็ประโยชน์ของตราสินค้าได้นั่นเองนะคะ มาดูอันแรกนะคะ ความหมายแล้วก็ลักษณะของตราสินค้า เขาบอกว่าตราสินค้าหรือแบรนด์นะคะ เป็นรูปแบบของภาพพจน์นะคะ แล้วก็แนวความคิดในรูปของอัตลักษณ์คำขวัญ แล้วก็ผลงานออกแบบนะคะของสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ทั้งยังเป็นข้อมูลเชิงมโนธรรมนะคะ ที่แสดงออกทางรูปธรรมด้วยนะคะ ลักษณะที่สื่อถึงบริษัทสินค้าบริการหรือกลุ่มผู้ขาย ที่แตกต่างจากคู่แข่งขัน การสร้างตราสินค้านะคะ ให้เป็นที่จดจำของลูกค้าเกิดขึ้นได้จากการโฆษณา การบอกต่อ การออกแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ในปัจจุบันนะคะ การสร้างตราสินค้ากลายมาเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม และปรัชญาการออกแบบนะคะ ตราสินค้านะคะ ตราสินค้าประกอบไปด้วยนะคะ ชื่อตราสินค้า brand name นะคะ ยี่ห้อหรือแบรนด์นะคะ คือส่วนที่สามารถอ่านออกเสียงได้ และเครื่องหมายตราสินค้านะคะ brand mark นะคะ คือส่วนที่ไม่สามารถอ่านออกเสียงได้นะคะ แต่สามารถจดจำได้อาทิเช่น สัญลักษณ์ รูปแบบ สีสัน ตัวอักษรประดิษฐ์ เสียง หรือรูปทรงที่จดจำได้ง่ายอย่างได้ง่ายนะคะ อย่างรองเท้าบูทแฟชั่นเป็นต้นนะคะหากเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะคะ ส่วนนี้อาจเรียกว่าเป็นตราเครื่องหมายหรือโลโก้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของ ที่ดีนะคะ ลักษณะของตราสินค้าที่ดีนะคะ 1. ง่ายต่อการออกเสียงและจดจำได้ 2. ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ขาย 3. มีความหมายดี 4. สร้างความแตกต่างให้ผลิตภัณฑ์ 5. เมื่อต้องการเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์เข้ามาในสายผลิตภัณฑ์เดิม ก็สามารถเพิ่มเติมจากตราสินค้าหรือยี่ห้อเดิมได้ง่าย 6. สามารถนำไปจดทะเบียนคุ้มครองการลอกเลียนแบบได้ 7. เป็นความ ขอโทษ มีความเป็นสากลนะคะ พร้อมที่จะขยายตลาดความสำคัญของตราสินค้าหรือยี่ห้อนะคะ อันนี้คือลักษณะของตราสินค้าที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะมาดูความสำคัญของ เขาบอกว่าส่วนใหญ่นะคะ พึงพอใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีตราสินค้าหรือยี่ห้อมากมาย ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีตรายี่ห้อทั้งนี้นะคะ เพราะยี่ห้อทำให้ผู้บริโภคแน่ใจว่าได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ต้องการถูกต้องแล้ว และมั่นใจได้ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ซื้อภายใต้ยี่ห้อที่ระบุไว้นั้น ยี่ห้อทำให้กระบวนการซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวคือผู้บริโภคนะคะสามารถเปรียบเทียบซื้อผลิตภัณฑ์ที่ต้องการได้จากหลากหลายยี่ห้อ และสามารถเห็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ในแต่ละยี่ห้อได้ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้การตัดสินใจซื้อง่าย และสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น กว่าการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีตรายี่ห้อ ผู้ขายเองก็พึงพอใจที่จะขายผลิตภัณฑ์ที่มียี่ห้อมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่มียี่ห้อ เพราะขายได้ง่ายกว่า เมื่อผู้บริโภคระบุชื่อยี่ห้อของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการซื้อ ผู้ขายก็สามารถรับคำสั่งซื้อได้ทันที ยี่ห้อของผลิตภัณฑ์ทำให้ผู้ขายสามารถตกแต่งและจัดวางผลิตภัณฑ์ที่ขายได้สวยงามมากขึ้น และสามารถแยกส่วนตลาดของผลิตภัณฑ์ที่ขายออกจากกันได้ชัดเจน ในส่วนของผู้ผลิตสามารถนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มียี่ห้อเข้าเสนอขายนะคะ และแนะนำให้ตลาดผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ง่ายกว่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ไม่มียี่ห้อ ผู้ผลิตสามารถทำให้ผลิตภัณฑ์ที่จะเสนอขายสู่ตลาดมีความหลากหลาย แตกต่างจากผลิตภัณฑ์เดิมๆที่มีขายอยู่แล้วในตลาด และสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างหลากหลาย ในเวลาเดียวกัน นะคะนั่นก็คือเช่นนะคะเช่น เมื่อต้องการขายผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันแต่ละคน และตลาดก็ผลิตสินค้าออกมาให้คุณภาพต่างกัน ราคาต่างกัน เพื่อส่วนตลาดที่ต่างกัน โดยผู้บริโภคแต่ละส่วนตลาดสามารถเห็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ที่ซื้อได้อย่างชัดเจนนะคะ สังคมโดยรวมก็ได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ที่มียี่ห้อนะคะ เช่นกันนะคะกล่าวคือเมื่อผู้ผลิตต้องการเสนอผลิตภัณฑ์ที่เพื่อขายในตลาดให้มีความหลากหลายมากขึ้นทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ขายต้องมีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งขันนั้น ผู้ผลิตจำเป็นต้องคิดค้นแล้วก็นำเสนอประโยชน์และรูปแบบใหม่ๆ ให้ผู้บริโภคผลิตผลิตภัณฑ์นะคะที่มีประโยชน์นะคะมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือความสำคัญของตราสินค้าต่อไปนะคะ หลักการ สร้างตราสินค้านะคะ คือการสร้างตราสินค้าเป็นการสร้างตราขอโทษเป็นการสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ ตราสินค้าของผลิตภัณฑ์จะบอกผู้บริโภคในสิ่งต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 ผลิตภัณฑ์คือใครนะคะ ด้วยการใช้ชื่อและใส่ส่วนประกอบอื่นให้ตราเพื่อสร้างเอกลักษณ์ ข้อ 2 คือผลิตภัณฑ์ทำอะไรนะคะ ก็คือด้วยการบอกคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์หรือตรา 3 สาเหตุนะคะที่ผู้บริโภคต้องซื้อทำไมถึงต้องซื้อนะคะ แล้วก็จุดมุ่งหมายในการสร้างตราสินค้าคือ 1 เพื่อกำหนดโครงสร้างความคิดของผู้บริโภคนะคะ ก็คือช่วยให้ผู้บริโภคมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อได้นะคะ ทีนี้มาดูการตัดสินใจ การตัดสินใจในตราสินค้านะคะ มีก็คือ1นะคะมีการขยายตรานะคะ หรือการขยายชนิดของตรานะคะ เป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่โดยใช้ตราเดิมนะคะ2คือตราย่อยนะคะ เป็นตราที่เป็นตราเดิมนะคะ เป็นตราที่มันแยกย่อยด้วยวิธีการขยายตราจากเดิมนั่นเองนะคะ3ตราหลักหรือตราแม่นะคะ เป็นตราเดิมที่เป็นต้นกำเนิดของตราย่อยนะคะ4ตราครอบครัว เป็นตราแม่นะคะ หรือตราแม่นะคะ คือการขยายตราของผลิตภัณฑ์หลายชนิดโดยใช้ชื่อเดียวกันนะคะ5ส่วนประกอบของตราหรือความหลากหลายของตรานะคะ หมายถึงกลุ่มตราทั้งหมดซึ่งเป็นกลุ่มของทุกสายผลิตภัณฑ์สายตราที่บริษัทผลิตหรือจำหน่ายแก่ผู้ซื้อนะคะ6สายตราเป็นกลุ่มตราสำหรับแต่ละสายผลิตภัณฑ์นะคะ7การขยายสายผลิตภัณฑ์ เป็นการเพิ่มรายการผลิตภัณฑ์จากผลิตภัณฑ์ชนิดเดิม โดยใช้ชื่อตราเดิม 8 การใช้หลายตรานะคะ หรือตราเพื่อการต่อสู้ หรือการใช้ตราที่แตกต่างนะคะ เป็นการใช้ชื่อตราหรือชื่อสำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันนะคะ9 ตราใหม่นะคะ เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่โดยใช้ตราการตัดสินใจในการสร้างตราสินค้า บริษัท นะคะที่จะตัดสินใจจะสร้างตราให้กับ ผลิตภัณฑ์นะคะ หรือบริการจะต้องตัดสินใจว่านะคะ จะใช้ตราประเภทใดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะแบ่งออกด้วย4ประเภทด้วยกันนะคะ คือ1นะคะการใช้ชื่อตราสินค้าเฉพาะนะคะ2การใช้ตรารวมสำหรับทุกผลิตภัณฑ์นะคะ3นะคะการใช้ตรารวมแยกกันสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละกลุ่มนะคะ แล้วก็4นะคะการใช้ชื่อบริษัทร่วมกับชื่อเฉพาะนะคะ การตัดสินใจเลือกกลยุทธ์ตรานะคะก็คือ1นะคะ การขยายสายผลิตภัณฑ์นะคะเป็นการนำเสนอรายการผลิตภัณฑ์เพิ่มเข้าไปนะคะในสายผลิตภัณฑ์ชนิดเดิมนะคะโดยใช้ชื่อตราเดิมนะคะ2กลยุทธ์หลายตรานะคะหรือตราเพื่อการแข่งขันเป็นการตั้งตราใหม่หลายตราสำหรับสินค้าชนิดเดิมซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันเพื่อแข่งขันกันเองในการตลาดใช้กลยุทธ์หลายตาจะต่างกับการใช้กลยุทธ์ตราเฉพาะตรงที่ตราเฉพาะจะมีตราหลายตราสำหรับสินค้าแต่ละชนิดแต่กลยุทธ์หลายตาจะใช้สำหรับสินค้าชนิดเดียวกัน 3 ตราใหม่คือการที่บริษัทนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่หรือโดยใช้ชื่อตราใหม่นะคะ 4 นะคะการขยายตราเป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่หรือเพิ่มสายพันธุ์ หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะโดยใช้ชื่อตราเดิมนะคะข้อดีของการขยายตราสินค้าก็คือนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยใหม่เป็นที่ยอมรับนะคะทำให้เกิดผลการป้อนกลับในทางบวกนะคะแล้วก็ นะคะ นอกจากมีข้อดีแล้วข้อเสียของมันคือนะคะมีการเป็นการขยายตราอาจจะทำให้เป็นสาเหตุใช้ชื่อตราไม่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็การขยายตราเนี่ยอาจทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมนะคะต่อไป นะคะส่วนประกอบของตราสินค้านะคะซึ่งมีด้วยกันอยู่4ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกคือคุณลักษณะนะคะในเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกนะคะที่ทำให้จดจำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโลโก้สีสันบรรจุภัณฑ์หีบห่อป้ายโฆษณาเอกสารประชาสัมพันธ์และเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ2ประโยชน์นะคะคุณประโยชน์ของแบรนด์นะคะสิ่งที่ได้รับจากที่รับอย่างแท้จริงจากแบรนด์นั้นๆนะคะ3ความคุ้มค่าสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคภูมิใจเมื่อใช้สินค้าโดยทั่วไปแล้วนะคะสินค้าหรือบริการเนี่ยมักมีแบรนด์กำหนดถึงคุณลักษณะของตราสินค้านั้นๆอยู่แล้วนะคะ4. บุคลิกภาพนะคะซึ่งบุคลิกภาพของสินค้าก็เปรียบเสมือนของมนุษย์นั่นเองนะคะอันนี้คือส่วนประกอบของตราสินค้า เป็นการเลือกส่วนประกอบของตราสินค้านะคะส่วนประกอบของตราสินค้าเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะ ในการสร้างเครื่องหมายการค้านะคะเพื่อกำหนด ลักษณะนะคะแล้วก็ความแตกต่างในตรานะคะตราที่แข็งแกร่งจะใช้ส่วนประกอบจำนวนมากนะคะเพื่อสร้างคุณค่าตรานะคะได้แก่ชื่อตราสัญลักษณ์สโลแกนบรรจุภัณฑ์เครื่องหมายการค้านะคะ <coughs> นอกจากนี้นะคะส่วนประกอบตราควรสนับสนุนทางบวกต่อคุณค่าตรานะคะตราใช้เฉพาะชื่อตราเพียงอย่างเดียวนะคะถ้าผู้บริโภคเนี่ยอาจเกิดความคาดหวังมากขึ้นนะคะในชื่อตราที่มีต่อผลิตภัณฑ์นะคะ ทีนี้เกณฑ์ในการเลือกส่วนประกอบของตรานะคะก็คือ1นะคะจะต้องจดจำได้ง่ายนะคะ2มีความหมายสำคัญนะคะ3เป็นที่ชื่นชอบนะคะ4ถ่ายโอนได้นะคะข้อ5นะคะสามารถปรับปรุงได้แล้วก็6นะคะปกป้องได้ ทีนี้มาดูการพัฒนานะคะส่วนประกอบตรานะคะเขาบอกว่าการพัฒนาส่วนประกอบตราเนี่ยในการสร้างตราจะมีทางเลือกนะคะส่วนประกอบตราที่ทำให้เกิดเอกลักษณ์นะคะคือ1นะคะอันแรกเลยคือชื่อแบรนด์โทษชื่อตรานะคะ ชื่อตรานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะการทดสอบความสัมพันธ์การทดสอบการเรียนรู้นะคะการทดสอบความจำแล้วก็การทดสอบความชอบนะคะอันที่2นะคะเป็นสโลแกนก็คือเป็นข้อความสั้นๆนั่นเองนะคะเป็นข้อความสั้นๆนะคะต่อไปนะคะ ประโยชน์ของตราสินค้านะคะมีด้วยกันนะคะเขาบอกว่าอันแรกข้อแรกเขาบอกว่าเจ้าของเครื่องหมายการค้าเนี่ยสามารถนะคะใช้เครื่องหมายการค้าที่มีที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถจดจำหรือเรียกขานสินค้าของเจ้าของของเครื่องหมายการค้านั้นนะคะซึ่งจะทำให้เทคนิคการตราสินค้าแล้วก็การออกแบบตราสินค้าแล้วก็จดทะเบียนเครื่องหมายการค้านะคะผู้บริโภคเนี่ยสามารถแยกแยะเพื่อเลือกซื้อสินค้าของเจ้าของเครื่องหมายการค้านะคะนั้นได้แล้วก็ไม่สับสนกับสินค้านะคะ2 เจ้าของเครื่องหมายที่ได้รับการจดทะเบียนเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วนะคะ จะเป็นผู้ที่มีสิทธินะคะ แต่เพียงผู้เดียวที่จะใช้เครื่องหมายการค้า แล้วก็กรณีที่ผู้อื่นเลยละเมิดสิทธิในเครื่องหมายการค้า เจ้าของมีสิทธิที่จะฟ้องร้องแล้วก็เรียกค่าเสียหายได้นะคะ และในกรณีที่มีผู้อื่นนำเอาเครื่องหมายการค้าของเจ้าของไปจดทะเบียนนะคะ เจ้าของเครื่องหมายการค้าอาจฟ้องเพิกถอนการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านั้นได้ นะคะเครื่องหมายการค้านะคะจะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถแยกแยะความแตกต่างของสินค้าได้โดยการสังเกตสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้านะคะ เน้นจากสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้าอื่น แล้วก็เครื่องหมายการค้าจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพความต้องการนะคะ ได้รวมทั้งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยทราบถึงเจ้าของเครื่องหมายการค้าด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอจบนะคะการนำเสนอหลักการสร้างตราสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ